I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะทุกคนมา วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหมูอีกแล้วนะครับ ใครรับชมคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ผมด้วยนะฮะวัยรุ่นนะอ่ะปะ ซื้อฟีเจอร์ ได้หมุนเองได้เกมนี้นะครับ มาหมุนเองก่อน ก็เป็นเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะทุกคนนะ scatter ก็กลายเป็นรูปบ้านในเกมหมูนะ มาดูกันว่าจะเหมือนหมูหรือเปล่านะครับ สวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ฟีเจอร์พิเศษนะครับ เฮ้ย เฮ้ย 6,000 อะไรกับเนี่ย เฮ้ย แล้วก็เกือบได้ฟีเจอร์ free spin อะไรกับเนี่ยโคตรสวยนะครับทุกคน โอ้โหเกมหมูนะครับ ไม่หมูนะจ๊ะ เกมหมูมันของแท้ว่ะ โอ้ย 6,186 อ่ะ ไปกันต่อเลยนะฮะ อ้าว รอบนี้นะครับ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห สงสัยเราจะต้องซื้อสักไม้หนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ เอ้ย เขาเองหรือเปล่า เขาเองหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ เรียบร้อย สวย สวยครับพี่ทิศ ของจริงก็ไม่พูดเยอะนะครับนะ เจ็บคอ มาดูกันนะครับ ฟีเจอร์พิเศษนะครับ ของฟรีไม่ต้องซื้อนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวัยรุ่นนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทำไมในฟีเจอร์มันแตกน้อยจังวะ
Hair of your chinny chin chin.
โอเคยังไงยังไง ฟรีซ้อนหรือเปล่านะครับมาลุ้นกัน แล้วก็เกมนี้นะผมว่าฟรีอันแน่กูว่าแล้ว เกมนี้นะผมว่าแล้วนะครับว่า free spin แม่งเข้าง่าย มันก็เลยแตกยากหน่อย
Fancy.
อ่ะโอเค จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับนะ
Look at that.
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ
Catch us if you can. Not by the hair of your chinny chin chin.
เป็นไปได้สวย แต่จะแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ
Fancy.
โอเค
That. Not by the hair of your
อ่ะไปกันต่อนะครับขอยาวๆโอ้ย เอาเรื่อง
If you can. Puff all you want. Yes! We did it!
อ่ะโอเค870เอ้ยขออภัยหน้าจอดำ ขออภัยจริงขออภัยจริง
Fancy.
อ่ะโอเค
Hey, Wolfie!
สวยครับ ก็ถือว่ายังจืดๆนะใน free game นะครับไม่ถึงกับแตกง่ายนะ
Puff all you want.
อ่ะโอเค
Keep trying, but this house isn't going to fall anytime soon.
ก็ 20 feature นะครับจบกันไปที่ 3,279 นะทุกคนนะก็ถือว่าใน free game ไม่ได้แตกดีอะไรขนาดนั้นนะแต่ข้างนอกเมื่อกี้ไม่รู้ฟลุกหรือเปล่านะทุกคน ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ